จริงๆทฤษฎีของเศรษฐกิจพอเพียงอ่ะ น่าจะต้องเริ่มกลับนำมาพิจารณาใช้อย่างจริงจังไม่ใช่แค่พูดเป็นเปลือกเฉยๆอืม
เอาผมถามจริงนะพี่คำว่าเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยจริงๆแล้วมันคือยังไง
ครับ เศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยใช้ได้กับทุกระดับชนชั้น
อ่ามันคือยังไง
ตั้งแต่ระดับล่างจนถึงระดับบน
คือยังไง จี ดี พี ไม่ต้องโต
ไม่ใช่ จี ดี พี โต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้
ฮะ
คุณเข้าใจผิดใช่ป่ะขนาดแม้กระทั่ง
เออผมผมผมไม่รู้ไง
แม้กระทั่งคุณยังเข้าใจผิดเรื่องของคำว่าเศรษฐกิจพอเพียง
เออ เออ
เศรษฐกิจพอเพียงคือการพอประมาณมีเหตุมีผลนะครับคุณจะเติบโตได้
อ่า อ่า
ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณเป็นคนรวยคนรวยก็ใช้เงินในระดับคนรวยได้เขามีเงินร้อยใช้สี่สิบก็เหลือหกสิบ
อืม อืม
แต่เขามีร้อยล้านเขาใช้สี่สิบล้านในขณะที่คนมีร้อยบาทก็ใช้สี่สิบบาทแล้วเหลือหกสิบบาทเห็นไหมปริมาณเงินใช้ไม่เหมือนกันหาได้เท่าไหร่ใช้เท่านั้นที่สำคัญก็คือพอประมาณอย่ากู้
อืม อืม
อย่า มีเหตุและมีผลอย่าเสี่ยงจนเกินไปเพราะฉะนั้นคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงไม่ได้หมายถึงว่าไม่โตเศรษฐกิจพอเพียงไม่ได้ใช้กับชาวนาไม่ได้ใช้กับนักพวกชาวเกษตรกรเท่านั้นเศรษฐกิจพอเพียงใช้กับเจ้าสัวใช้กับคุณธนินท์เจียรวนนท์ใช้กับคุณเจริญสิริวัฒนภักดีว่าเฮ้ยถ้าเราจะกู้กู้พอประมาณกู้แล้วดูว่ามันพอจะหารายได้มาเติมได้ไหมถ้าไม่ได้หรือว่าทำแล้วไม่ได้ก็ต้องลดความเสี่ยงลงหรือต้องทำยังไงก็ตามที่ให้ความหรือต้องป้องกันความเสี่ยงอะไรมากขึ้นอ่ะเขาก็ต้องดูประมาณตนไงประมาณตนมีเหตุมีผลไงเพราะฉะนั้นคนทำธุรกิจที่เศรษฐกิจอย่างเช่นถ้ามองที่ประเทศไทยคุณไม่จำเป็นต้องกู้เพราะเราต้องพอประมาณต้องประมาณตนต้องมีเหตุผลแต่กู้มาก็ต้องคิดก่อนว่าไอ้กู้มาแล้วมันมีประโยชน์ไหมมันใช้ได้ดีไหมอย่างเช่นอ่ะคุณกู้มาสองแสนล้านอ่ะเราให้กู้แล้วคุณ
อืม
take risk ไปแล้วปรากฏว่าเศรษฐกิจไม่โตเมื่อเศรษฐกิจไม่โตคุณควรกู้ต่อไหม
ไม่
มีเหตุและมีผลไงพอประมาณไงดังนั้นคุณควรหยุดกู้เพราะฉะนั้นการหยุดกู้เพื่ออะไรเพื่อให้รายได้มันเพิ่มขึ้นมาก่อนแล้วทำรายได้เท่าไหร่เราก็ใช้เท่านั้นไปก่อนแล้วก็พยายามจะลดค่าใช้จ่ายของตัวเองลงเนี่ยแล้วก็ลงทุนในถ้าจะเอากู้จริงๆก็ให้มันลงทุนโครงสร้างพื้นฐานเขาเรียกว่ารู้จักพอประมาณรู้จักมีเหตุมีผลมีคุณธรรม
อ่า
มีคุณธรรมอันนี้ก็สำคัญนะครับมีคุณธรรมเพราะฉะนั้นทุกคนถ้าใช้เศรษฐกิจพอเพียงไม่ได้หมายความว่าบังคับให้จนหรือบังคับให้ จี ดี พี โตต่ำดีไม่ดีการทำเศรษฐกิจพอเพียง จี ดี พี ไทยเราอาจจะกลับมาโต ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้
อืมอ๋อคือพี่อะไรบอกว่ามีเท่าไหร่ใช้ อย่าอย่าใช้เกินเกินตัว
ใช่แล้วมีประมาณและถามว่าแล้วด้วยรายได้ที่เรามีสามารถที่จะเติบโตได้ไหมได้ถ้าเรามีเหตุและมีผลแต่วันนี้เราใช้จ่ายแบบไม่มีเหตุมีผลไงเอาอย่างนี้แล้วกันวันนี้เนี่ยทุกคนที่นั่งฟังรายการนี้วันวันหนึ่งคุณใช้จ่ายเนี่ยเคยคิดถึงเหตุและผลในการใช้บ้างไหมอ่ะเรื่องกินเนี่ยทำไมต้องกินแพงเอาหนึ่งก่อนนะ
อย่ากู้ อ่า
ทำไมวันศุกร์ต้องไปปาร์ตี้สองก่อนนะ
อ่า
อ่ะสามทำไมต้องซื้อตัดสูทในราคาสองหมื่นด้วยนะอ่ะทำไมไม่ซื้อแค่สองพันอ่ะคือคือมันได้ทุกอย่างคือมีเหตุและมีผลในการจับจ่ายใช้สอยคุณคิดดูว่าวันวันหนึ่งเนี่ยคุณซื้อกระเป๋าหลุยส์วิตตองเพื่ออะไรทำไมทุกอย่างมันใส่กระเป๋าเงินได้กูยังใช้อย่างนี้อยู่เลย
อ่า อืม ไหนไหนโชว์หน่อย
เล็ก
นี่ เล็ก
เล็กๆอย่างเงี้ยแปดร้อยบาท
ๆอ่าแต่ข้างในข้างในเนี่ยนะข้างในนี่นะ
แต่ใส่ใส่การ์ดได้ มันคุณออกไม่ได้มันมันล็อกได้
อ๋อ
คือมันพอประมาณคือเอางี้
อ่าอ่า
กูมีบัตรบิสดอมอ่ะกูโชว์ได้อ่ะกูมีกูมีบัตรกูมีบัตรแบ็ค
อันนี้นี่นี่โชว์โชว์โชว์ นี่ครับ
คำถามคือ
นี่ครับ
คำถามคือว่าก่อนที่จะมีแบบนี้แล้วมึงคิดว่ามึงจะทำให้ให้มีแบบนี้ไม่เอาไม่เอาละคำถามก็คือว่าคุณจะมีแบบนี้มันไม่ได้เพราะว่าผมอยากมีเขาตามฐานะคำถามคือแล้วกูเป็นหนี้ไหมล่ะ
ไหนไหน อ่าอ่า ไม่เป็น
อ่ะคำถามคือไอ้เงินไอ้พวกนี้มันคือการพอประมาณใช่ไหมคือพอประมาณในกูของกูไง
อืม
แต่ขอโทษทีครับ เดี๋ยวเราลูกมาฟัง
อย่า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 พูดหยาบคาย
ไม่แต่ให้ลูกฟังก็ดีนะครับเพราะว่าคือเรื่องพวกนี้มันคือการพอประมาณเพราะนั้นแม้กระทั่งเหน่งเองยังเข้าใจเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้าผิดเลยอ่ะ
แต่ผมแต่แต่
ในหลวงรัชกาลที่เก้าไม่เคยห้ามใครรวยนะครับ
อืม
แต่ห้ามคนฟุ่มเฟือยมากกว่า
อืม
มีเท่าไหร่ใช้เท่านั้นพอประมาณโตได้สามก็โตไปก่อนแล้วเดี๋ยวพอทุกอย่างมันดูดีขึ้นลงทุนได้มากขึ้นเราโตห้าก็ได้แต่นี่คุณจะพยายามจะให้โตห้าโตห้าโตห้าต่อออกมันพอเพียงตรงไหน ตอนนี้มันควรพอประมาณเปล่าช่วงเวลานี้คุณดูแลความเสี่ยงหรือเปล่าแต่ที่สำคัญบ้านเรามันคือไม่มีคุณธรรมไงตรงนี้คือจุดหนึ่งที่มันปิดเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงเพราะฉะนั้นเข้าใจนิดนึงก่อนว่าวันวันหนึ่งพวกคุณเนี่ยที่นั่งฟังรายการตรงนี้ใช้จ่ายเกินกว่าศักยภาพตัวเองไปมากน้อยแค่ไหน มือถือจำเป็นต้อง flagship ไหม
อืม
ปีหนึ่งต้องเปลี่ยนทุกเครื่องหรือสองปีต้องเปลี่ยนทุกเครื่องไหมสามปีได้ไหมแท็บเล็ตมีความจำเป็นต้องใช้ไหมแค่แค่จอใหญ่ขึ้นใช้โทรศัพท์มือถือได้ไหมคุณยังหนุ่มยังสาวไม่ต้องมานั่งแห่ขนาดนี้ให้ผู้โตผู้ใหญ่บางทีใช้แท็บเล็ตเขาอาจจะต้องการตัวใหญ่ๆอันนี้โอเค คุณต้องมีหูฟังห้าหกอันไหมอ่ะคือถามตัวเองคุณต้องมีกล้องถ่ายรูปทั้งในบ้านและนอกบ้านไหม สายไฟมันมีเยอะไหมมันคือมันทุกอย่างเนี่ยมันมันอยู่ที่การประมาณตนไง แล้วถ้าคุณทำอย่างนี้ได้เนี่ยคุณจะรวยแล้วพอคุณรวยคุณก็ประมาณตนว่าอย่าไปติดคำว่า lifestyle inflation lifestyle inflation ก็คือว่าเมื่อเงินเดือน หนึ่งแสน สองแสนคุณใช้มากขึ้นเรื่อยๆแทนที่อย่าง หนึ่งแสนแล้วใช้หมื่นหนึ่ง สองแสนก็ใช้หมื่นหนึ่ง สามแสนก็ใช้หมื่นหนึ่งทุกครั้งที่เพิ่มเงินเดือนเพิ่มขึ้นเราใช้จ่ายเท่าเดิมนี่คือการประมาณตน นี่คือการประมาณตนและเงินตรงนั้นมันก็จะเป็นเงินสะสมเงินลงทุนแล้วมันก็จะเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆจนคุณมีฐานะที่มั่นคงแล้วคุณจะไปซื้อโรเล็กเอาเงินปันผลเอาดอกเบี้ยไปซื้อโรเล็กเอาไปซื้ออะไรไม่ว่านั่นคือการประมาณตนเพราะคุณไม่ได้เอากู้มาซื้อ คุณอย่าไปติดอิจฉาคนที่ซื้อเฟอร์รารี่ขับเฟอร์รารี่ขับปอร์เช่แต่ผมไม่ได้ขับนะเพราะผมประมาณตนถามว่าผมขับได้ไหมกูจะซื้อก็ได้กูจะซื้อเฟอร์รารี่ขับก็ได้แต่บ้านกูน้ำท่วมซื้อไปแม่งก็จมแต่คำถามว่าเรารู้จักประมาณตนอาจารย์นิเวศยังขับโตโยต้าแคมรี่อยู่เพราะอะไร
นี่ ประมาณต้นไงเออ
ประมาณตนท่านมีเงินเป็นหมื่นล้านเขายังขับแคมรี่แล้วคุณเป็นใครจะขับเบนซ์บ้าเปล่า ฟังไว้
ว่าใคร
ว่าทุกคนที่เข้ามาในรายการแล้วใช้เงินฟุ่มเฟือย
ถึงเรียกว่าเตือนเรียกว่าเตือนเรียกว่าเตือน
แค่นั้นเอง คือบางทีต้องต้องว่าแรงๆกระตุกจิตคนน่ะเพราะฉะนั้นเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้าเป็นสิ่งที่ดีทฤษฎีนำปฏิบัติได้โตได้รวยได้ไม่ใช่เหมาะกับเกษตรกรเหมาะกับทุกระดับชนชั้นเหมาะกับทุกอาชีพ
เฮ้ยแต่
เข้าใจตรงนี้ให้ตรงกัน เข้าใจตรงนี้ให้ตรงกันนะครับวัยรุ่นที่ขึ้นมาแล้วพูดถึงเศรษฐกิจพอเพียงแล้วคนชอบเอาเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็ไปถ่ายหน้าชาวนา
ไม่ใช่อะ
และไอ้โฆษณาของช่องอะไรก็ชอบแบบพอพูดถึงเศรษฐกิจพอเพียงปุ๊บฉันทำนาตามชีวิต มันไม่ใช่
เออแต่ที่พี่พูดมามันจริงนะเวลาพูดพูดถึงเศรษฐกิจพอเพียงเอาและทำนา <laughs> ทำนา
เอาชาวนาไปอีกแล้วปลูกกลับบ้านออกลาออกไปหาทำงานทำทำเศรษฐกิจเศรษฐกิจพอเศรษฐกิจนะเศรษฐกิจช่วยเออสะอาดอะไรเงี้ยอินทรีย์อะไรก็ไม่ใช่นะไม่ใช่เศรษฐกิจพอเพียงนะไม่ใช่ดีทั้งหมดแต่ถามว่าทำได้ไหมได้
อ่า
แต่ทุกอาชีพทุกชนชั้นทุกระดับความร่ำรวยระดับความมั่งคั่งแม้กระทั่งการลงทุนในหุ้นก็ใช้เศรษฐกิจพอเพียงได้
อืม
ลงทุนพอประมาณรู้จักความเสี่ยงรู้จัก cut loss นั่นไง ลงทุนในหุ้นยังมีเลย
ลงทุนแบบพอเพียง
เศรษฐกิจพอเพียงอย่ากู้เงินอย่าเอา margin มาเล่นนะถ้าเล่นแล้วพลาดให้ cut loss นะรู้จักประมาณตนรู้จักกำหนดความเสี่ยงและอย่าโกงในตลาดหุ้น อย่าปั่นหุ้นเห็นป่ะคือมันอยู่คือในทุกองค์กรในทุกอนูเนี่ยมันสามารถใช้เศรษฐกิจพอเพียงได้ในหลวงเพิ่งไปภูฏานมาเพราะอะไรเพราะภูฏานก็ใช้เศรษฐกิจพอเพียงในการพัฒนาประเทศของเขาเขาถามว่าเมื่อวานนี้มีคนบอกว่าภูฏานเที่ยวแพงใช่ครับไทยเราก็เที่ยวแพงได้ผมไม่ได้บอกว่าไทยเราไม่ควรเที่ยวถูกนะครับเพียงแต่ว่าคุณภาพต้องเหมาะสมแต่วันนี้ราคาที่เราแพงขึ้นมันคุณภาพยังไม่เหมาะสมแล้วก็ปรับคุณภาพให้ดีขึ้นทำความสะอาดบ้านเมืองให้ดีขึ้นห้องพักดีขึ้นไม่เอามาแบบงี่เง่ามากไม่เกี่ยวแบบมีโรงแรมคุยห่วยแต่ทำแพงๆเพื่อจะอยู่แบบแบบเอาเปิดมาแป๊บเดียวอะแล้วกูจะปิดอะเอากำไรชั่วข้ามชั่วคืนอันเนี้ยเราไม่ควรจะให้มันเกิดขึ้นในประเทศไทยลายเส้นปลอมเราก็ไม่ควรให้เกิดขึ้นในประเทศไทยพวกนี้จัดการระเบียบนั่นคือเศรษฐกิจพอเพียง เข้าใจไว้ด้วยวันนี้ผมอะก็ใช้เศรษฐกิจพอเพียงมึงถามว่าวันวันหนึ่งเนี่ยกูใช้อะไรบ้าง
ผมรู้ดีผมรู้ดี <laughs> ผมรู้ดี
วันวันหนึ่งใช้อะไรบ้าง
แต่เฮ้ยแต่ผมก็เหมือนพี่นะผมก็ไม่ค่อยใช้นะ
แต่ว่าคุณยังไม่เข้าใจลึกๆในคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงไง
อ๋อ แต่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 พื้นฐานในการปฏิบัติของผมอะก็คืออย่างนั้นคือเราก็ไม่ได้แบบฟุ่มเฟือยไม่ได้
อืม นะ
ไม่ได้อะไร
เข้าใจนะครับ
อืม
ขนาดผมจะไปดูลิเวอร์พูลยังไม่กล้าไปเลยอ่ะ
อืม
มันสองแสนเนี่ยอะไรเงี้ย
อย่าไปเลยนะ
ก็ก็ไม่ไปดีกว่ารอให้ลิเวอร์พูลมาหาเราเอง